สวัสดีครับ พบกับพี่แดงอีกแล้วนะครับสำหรับ YouTube Channel ช่อง Fit Money นะครับสามารถติดตามพี่แดงผ่านทาง Facebook Fanpage Fit Money TFEX นะครับเติม TFEX เข้ามาอีกนิดนึงเอาละครับสำหรับวันนี้พี่แดงก็เดินทางมาถึงซีรีส์ Fit Money มีตัง EP 3 กันละ วันนี้พี่แดงจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องรวยหรือจนเริ่มต้นที่การจดบันทึก การจดบันทึกนี่สำคัญมากๆนะครับ ถ้าวันนี้เราอยากจะรู้ว่าเรามีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนสถานะตัวเองได้หรือไม่เนี่ย พี่แดงเชื่อว่าการจดบันทึกเป็นการเริ่มต้นที่ดีที่สุด เวลาที่เราพูดถึงการวางแผนทางการเงินนั้นเนี่ย คนทั่วๆไปมักจะเข้าใจว่าต้องเป็นคนที่มีรายได้สูงๆ หรือต้องมีเงินเก็บมากมาย เกินพอจากค่าใช้จ่ายที่มีอยู่เสียก่อน แล้วจึงค่อยศึกษาเรียนรู้เรื่องของการวางแผนทางการเงิน เพื่อเราจะได้นำเงินไปต่อยอดหรือไปเพิ่มมูลค่าให้มันมากขึ้นแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย คนที่มีเงินเก็บน้อยๆ กลับยิ่งต้องให้ความสนใจมากเป็นพิเศษในเรื่องของการจัดการทางการเงิน ยิ่งจำเป็นที่จะต้องค้นหาให้ได้ว่ารายรับในแต่ละเดือนของเรานั้นเนี่ยมันหายไปที่ไหนบ้าง ถึงทำให้เราแทบจะไม่มีเงินเหลือเก็บเลยในแต่ละเดือน ซ้ำร้ายนะครับ บางเดือนยังต้องหยิบยืมเงินคนอื่นมาใช้อีกด้วย ซึ่งขั้นตอนเริ่มต้นที่ง่ายที่สุดของการวางแผนทางการเงินให้กับตัวเองเนี่ยก็คือการจดบันทึกนั่นเองครับดังนั้นเนี่ยสำหรับท่านไหนที่ต้องการที่จะมีฐานะทางการเงินของตัวเองให้ดีขึ้นเนี่ยพี่แดงแนะนำเลยครับคือการให้จดบันทึกรายรับรายจ่ายของตัวเอง การจดบันทึกเนี่ยมันจะทำให้เราตามรอยเส้นทางของการเข้าออกของเงินของเราเนี่ยได้ดีที่สุด เพียงแต่เราเนี่ยจะต้องจดบันทึกทุกยอดของการใช้จ่าย ซึ่งในช่วงแรกๆนั้นเนี่ยพี่แดงก็ต้องบอกเลยว่ามันจะต้องฝืนใจหรืออาจจะต้องมีการหลงลืมจดอยู่บ้างแต่ทันทีที่เรานึกขึ้นได้เนี่ยให้เรารีบลงมือจดทันทีเลยนะครับหรือก่อนเข้านอนทุกวันเนี่ยให้เราลองทบทวนการใช้จ่ายเงินในแต่ละวันของเราอีกครั้งว่าเราลืมจดบันทึกรายการใดรายการหนึ่งไปบ้างหรือไม่ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีแอปพลิเคชันที่ช่วยบันทึกรายรับรายจ่ายเยอะแยะมากมายเลยครับมีทั้งแบบฟรีแล้วก็แบบพรีเมียมเสียเงินหรืออาจจะบันทึกลงใน Google Sheet ธรรมดาเลยก็ได้เพราะว่ายังไงเสียเราก็ต้องพกโทรศัพท์มือถือติดตัวเอาไว้ตลอดเวลาอยู่แล้วถูกไหมหากเป็นสมัยอดีตเนี่ยที่พี่แดงเคยทำก็จะใช้วิธีพกเศษกระดาษไว้1แผ่นเนี่ยไว้ในกระเป๋าเสื้อแล้วก็หนีบปากกาไว้ด้วยอีก1ด้ามทันทีที่เราซื้อของอะไรก็ตามเนี่ยเราก็จะหยิบขึ้นมาจดทุกครั้งซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยมันจะจ่ายกันด้วยเงินสดเพราะฉะนั้นยิ่งต้องรีบจดเลยครับเพราะว่าไม่งั้นมันลืมแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราก็จะมีการโอนผ่านแอปพลิเคชันธนาคารเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นเพราะมันมาดูย้อนหลังได้การจดบันทึกเนี่ยจะต้องจดให้ละเอียดที่สุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเศษสตังค์เท่าไหร่เนี่ยเราก็ต้องจดบริจาคเงินทำบุญทำทานไป1บาทเราก็ต้องจดห้ามมีการปัดเศษหรือคิดว่ามันเป็นเพียงแค่เศษเงินกินขนมเล็กๆน้อยๆเท่านั้นอย่างเช่นนะครับบางคนเนี่ยที่ทำงานเนี่ยมีตู้กดกาแฟร้อนเป็นกาแฟแก้วละ10บาทน่าจะเคยเห็นเนาะ แต่เราเนี่ยไปใช้บริการทุกวันเลยนะที่ทำงานเนี่ยก็คือเดือนหนึ่ง20 วัน สมมุติทำงาน 20 วัน เราก็เห็นว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆแก้วละ10 บาท เราก็เลยไม่บันทึกไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราลืมบันทึกค่าใช้จ่ายไปแล้วเนี่ยวันละ 10 บาททำงาน 20 วันก็ 200 บาทแล้วนะยังไม่รวมกับค่าขนมค่าผลไม้หลังกินข้าว ที่บางครั้งเนี่ยเราเห็นว่ามันเล็กน้อยเองก็แค่ซื้อกินเล่นๆหลังอาหารเนี่ยไม่เห็นบันทึกก็ได้ สมมุติว่าขนมหวานหรือผลไม้เนี่ยถ้าเราทานสลับกันทุกวันเลยนะอีกวันละ 30 บาท 20 วันครบเดือนหนึ่งก็เท่ากับ 600 บาท รวมแล้วเนี่ยทั้งค่าขนมผลไม้กาแฟเนี่ยหายไปเดือนหนึ่ง800 บาทเลยนะครับ แล้วสมมุติว่าถ้าเราเป็นคนทำงานกินเงินเดือน 15,000 เนี่ยทำงานสร้างผลงานกันทั้งปีเลยคาดหวังว่าสิ้นปีเนี่ยเราจะได้เงินเดือนขึ้นอีก 5% ทำงานกันอย่างกับแทบแลกชีวิตเลย แต่นี่เรากินทิ้งกินขว้างโดยคิดว่ามันเป็นเพียงแค่เศษเงินเล็กๆน้อยๆเนี่ยแต่ลองคำนวณย้อนหลังสิครับถ้าเราเอามาคิดเป็นเงินที่หายไปเนี่ยก็เท่ากับ 5% ที่เราทำงานแลกชีวิตเพื่อจะขึ้นเงินเดือนเลยนะดังนั้นเมื่อเราบันทึกรายรับรายจ่ายไปได้สักระยะเวลาหนึ่งเนี่ยเราจะเริ่มรู้สึกด้วยตัวเราเองเลยว่าค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่นั้นเนี่ยเราหมดไปกับเรื่องอะไร บางคนอาจจะตกใจเลยครับบอกว่าค่าใช้จ่ายที่หมดไปเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราไม่ควรจ่ายมากขนาดนี้เลยเหรอเช่นเราไปสังสรรค์นอกบ้านกับเพื่อนเนี่ยเดือนละ 2,000 บาทเลยหรือเราไปช้อปปิ้งในแต่ละเดือนเนี่ยโอ้โหไม่เคยต่ำกว่าเดือนละ 5,000 บาทเลยหรือไปเที่ยวต่างจังหวัดพักตากอากาศสักเดือนละทริปละกันหมดไปรวมเบ็ดเสร็จแล้วนะครั้งละประมาณ 3,000 เป็นต้นมันเป็นความสุขเพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราวครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราเข้าใจเอาเองว่าเราก็ไม่ได้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอะไรนะแล้วพอถึงช่วงสิ้นเดือนที่เงินไม่เคยพอใช้เนี่ยเราก็มานั่งกลุ้มใจว่าเราจะไปลดค่าใช้จ่ายตรงส่วนไหนดีล่ะในเมื่อที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ใช้จ่ายประหยัดสุดๆแล้วนะ นั่นเป็นเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ทำการจดบันทึกรายรับรายจ่ายไว้นั่นเองครับการจดบันทึกรายรับรายจ่ายทุกวันนั้นเนี่ยช่วงแรกๆมันอาจจะรู้สึกฝืนใจไปบ้างแต่เมื่อเราทำเป็นประจำทุกวันเนี่ยก็จะกลายเป็นความเคยชินแล้วก็กลายเป็นนิสัยที่ดีช่วยให้เราแยกค่าใช้จ่ายที่จำเป็นออกจากค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นได้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพฤติกรรมการใช้จ่ายเงินของเราเนี่ยมันจะค่อยๆค่อยๆปรับเปลี่ยนให้มันดีขึ้นเองโดยอัตโนมัติครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสำหรับท่านที่ต้องการจดบันทึกด้วยกระดาษพี่แดงก็ได้แนบตารางบันทึกค่าใช้จ่ายแบบง่ายๆน่ารักน่ารักเนี่ยมาให้ด้วยสามารถพิมพ์ออกมาได้ครับเป็นไฟล์ PDF เพื่อบันทึกแล้วก็เราก็เก็บแยกเอาไว้เป็นรายเดือนของเราทำจนเป็นนิสัยครับแล้วชีวิตของเราจะดีขึ้นแน่นอน สำหรับซีรีส์ Fit Money มีตัง EP 3 วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับยังไงพี่แดงฝากติดตาม YouTube Channel ช่อง Fit Money นะครับสามารถติดตามพี่แดงผ่านทาง Facebook Fanpage Fit Money TFEX นะครับเติม TFEX เข้ามาอีกนิดนึง พี่แดงก็จะพยายามสรรหาในเรื่องของการเทรดแล้วก็ในเรื่องของการเงินเข้ามาแบ่งปันกันเป็นทั้งสิ่งที่พี่แดงเรียนรู้แล้วก็ใช้งานเองด้วยปัจจุบันแล้วก็สิ่งที่พี่แดงสนใจที่คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับสวัสดีครับ